เราก็มาอยู่กับเจ้า Seaser CastX สาม นะครับ ตัวนี้ Seasie CastX สาม นะทุกคน ก็เป็นรอกรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองตีทำระยะกันดูก่อนเนาะว่าจะได้กี่เมตร อ่าเหยื่อวันนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นกบยางจิ๋วนะ เป็นกบยางจิ๋ว นี่ครับ กบยางจิ๋ว น้ำหนักประมาณ ห้ากรัมนะทุกคน ก็น้ำหนักเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับเหยื่อตัวเท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาลองตีกันครับ ก็ตอนนี้ผมใช้ปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์เก้านะครับ ปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์เก้า อ่า แล้วก็คอน spool แน่นนิดนึงครับตอนนี้ โอเคครับผมลองมาตีกันเลยว่าจะไกลแค่ไหนนะทุกคน ก็ทางค่ายเขาเคลมไว้ร้อยยี่สิบเมตรนะ อ่า แต่เขาใช้เหยื่อน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้โอ๊ยปลาปลา ปลา ปลา พอเห็นปลาวิ่งปุ๊บรีเลิกรีวิวเลย เอาใหม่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 ทุกคนมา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 แล้วเอานี้รีวิวจริงๆแล้วก็มีสายอ้วกมาหน่อยหนึ่งนะเมื่อกี้ทุกคน อ่าลองตีดู อันนี้ลองตีเฉยๆตีแบบไม่หวด อ่า นี่นะครับ หน่วงเบอร์เก้านะทุกคน ก็ไปประมาณ อ่ะ สิบ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะทุกคน ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะ อ่า อ่า เกือบหมดสีเขียวนะทุกคน ก็เกือบสามสิบเมตรนะครับ อืม เกือบสามสิบเมตรนะทุกคน มา เดี๋ยวพามาลองตีเทสกันดู แต่ตัวเฟืองนี่ข้างในนี่นิ่มมากเลยนะทุกคน ตัวเฟืองข้างในนี่สุดยอดมาก ตีมายังไม่มีตัวไหนประทับใจเท่าตัวนี้เลย ตัวนี้สุดยอด ตัวเฟืองนิ่มมาก อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับหน่วงไปที่เบอร์เจ็ดนะครับ ไปลองปรับหน่วงไปที่เบอร์เจ็ดนะทุกคน เบอร์เจ็ดนะ มา ลองตีกันครับ จะฟู่ไหมเนาะ อ่า ยังอยู่ ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ครับ แต่ก็มีเริ่มอ้วกออกมาบ้างนิดหน่อยแล้ว อ่า ถ้าเหวี่ยงแรงก็คงจะ คงจะไม่น่ารอดนะทุกคน ก็ ถามว่าหน่วงแม่เหล็กเอาอยู่ไหม เอาอยู่ครับ ยิ่งถ้าเหยื่อน้ำหนักเยอะๆนี่น่าจะ น่าจะดีกว่านี้ อันนี้เหยื่อผมน้ำหนักน้อยนะครับ อ่า ฟู่นะครับ เบอร์เจ็ดฟู่นะทุกคน แต่เหยื่อผมน้ำหนักน้อย เออ น้ำหนักเบา แล้วเราพอเราตีกระชากปุ๊บก็จะฟู่นะทุกคน โอเค เดี๋ยวลองเหยื่อที่หนักกว่านี้หน่อย เดี๋ยวลองเหยื่อนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราลองมาเป็นกบยาง Gen X นะครับ อ่า Gen X ของค่าย Fishing Easy นะทุกคน ตัวใหญ่ขึ้น หน่อยนึง แล้วก็ปรับหน่วงมาที่เบอร์เก้าอ่า เบอร์ max ก่อนเลย เอาเบอร์ max ก่อนเลย มาทุกคน ฮะ ปล่อยมือได้นะทุกคน ปล่อยมือได้ แต่ว่าระยะก็ไม่ไกลมากประมาณ ยี่สิบ เมตร อ่ะ ประมาณ ยี่สิบ เมตร อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหน่วงที่เบอร์เก้ากันดู อ่า เบอร์เก้า อ่ะ อ่ะ ไกลขึ้นครับ ไกลขึ้น ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมตร เบอร์แปดนะครับ เบอร์แปด อ่ะ หมดนะครับ สามสิบ เมตรนะทุกคน สามสิบ แล้วนะ เห็น สามสิบ แล้วนะ เห็น สามสิบ แล้วนะ มา ลองดูกันว่าจะฟู่ที่ไม้ที่เท่าไหร่นะครับ ที่เบอร์ที่เท่าไหร่นะทุกคน มา เบอร์เจ็ดนะครับ อันนี้เบอร์เจ็ดนะทุกคน เบอร์เจ็ด มา อ่า ฟู่แล้ว ก็แสดงว่าหลังจากเบอร์เจ็ดลงไปก็น่าจะยากแล้วครับ เอาไว้ตีเหยื่อเบาได้ แต่ผมลองแล้วนะ เหยื่อเบาโอเคเลยแหละ เหยื่อเบาตีได้ อืม ไป อ่า ลองใหม่เมื่อกี้ผมอาจจะตีกระชากนะ เอาใหม่ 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 อาจจะเป็นที่ user error นะครับ เป็นที่คนตี <laughs> อาจจะตีกระชากแล้วเราตีไม่กระชากดู อ่ะ ฟู่ครับ ฟู่ครับ ก็ถ้าใช้ตีก็ประมาณเบอร์ เบอร์เจ็ดครับ เบอร์เจ็ดถึงเบอร์เก้าประมาณนี้ เบอร์เจ็ดถึงเบอร์เก้า ถ้า ถ้าไป max เลยก็หน่วง หน่วงจน spool วิ่งไม่ออกเลยทุกคน อืม เป็นไง แล้วก็เก็บของมาอีกแล้ว ตกปลาชอบเกี่ยวข้าวนะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อ ว่าเบอร์เจ็ดมันจะฟู่ อ่า เบอร์เจ็ดแล้วลองเอานิ้วลา spool ฟู่ครับ ฟู่นะทุกคน ไม่รอด ไม่รอด โอเค ไป ก็เดี๋ยววันนี้มาประมาณนี้ก่อนเนาะ survey มาให้ประมาณนี้ก่อนว่ามันเป็นยังไง แต่ถามว่าโดยส่วนตัวความรู้สึกอะ ตีดีมากครับ แล้วตัวนี้ผมลืมพูดไปตั้งแต่คลิปรีวิวนะ ตัวนี้ลูกปืนเซรามิกนะครับ มีลูกปืนเซรามิก แล้วก็มีลูกปืนตัวที่เป็นทางเลือกก็คือเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ ตัวนี้มีสองรุ่น ลูกปืนสแตนเลสกับลูกปืนเซรามิกนะครับทุกคน แต่แนะนำก็แนะนำว่าใช้งานจริงก็เอามาเป็นลูกปืนสแตนเลสก็ได้ แต่ว่าอยากจะให้เป็นลูกปืนเซรามิกนะครับ เพราะว่ามันเอามาใช้อะ ถ้าคนที่ไม่ชอบเสียงดังนะ ตอนแรกผมก็ไม่ชอบเสียงดัง เอามาจับตอนแรกนี่นึกว่ารอกจะพังหรืออะไรยังไง แต่พอมาใช้จริงอ่ะ เออ เสียงลูกปืนเงียบนะทุกคน มา เดี๋ยว เดี๋ยวลองกอกลับให้ดู มา เอา เอามาทางนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงลูกปืนนะครับ อ่ะ จะให้ฟังเสียงลูกปืน ก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะทุกคน ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ โอเค เดี๋ยวผมลองปรับหน่วงไปที่เบอร์แปดเหมือนเดิม โอเค อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เนี่ย ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะทุกคน ไม่ดัง ไม่ดังขนาดนั้น ก็ถือว่า ใช้ได้เลยแหละ อืม ตอนแรกผมคิดว่า เออ ลูกปืนเซรามิกจะเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดังมากนะทุกคน ตัวนี้ไม่ดังมาก โอเคครับผม วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ